เคยไหม เจอวิกฤตอย่างโควิด สิบเก้า จนงานของคุณต้องสั่นคลอน หรือเคยไหม เจอการแข่งขันของตลาดจนหลาย ๆ ธุรกิจต้องปิดตัวลงไป สวัสดีครับ ผมจิรพัฒน์ศรีชำนาญ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งทำอาชีพจำหน่าย วัสดุก่อสร้างให้กับบริษัทต่างๆ และร้านค้าปลีกย่อย ซึ่งต้องพบกับปัญหาต่างๆ มากมาย แต่เธอก็ผ่านมันมาได้ จะเป็นยังไงนั้นไปรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณพิรดาคงชาญสิรินะคะ ทำธุรกิจเป็นจำหน่ายวัสดุก่อสร้างให้กับโครงการแล้วก็ค้าปลีกทั่วไป
เล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจหนะครับว่าแบบเจอปัญหาอะไรบ้าง
อืมค่ะ ก็เอาวิกฤตที่ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสักสามสี่ปีที่ผ่านมาเนาะช่วงโควิด ก็เป็นช่วงที่ท้าทายพอสมควรเพราะว่า ปิดเมืองแล้วก็การก่อสร้างก็หยุดชะงักไปช่วงหนึ่งแต่เป็นช่วงสั้นๆถือว่าเป็นช่วงที่ ก็ได้ กลับมาทำอะไรที่เป็นออนไลน์มากขึ้น ก็ใช้ เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ให้คนที่ทำงานสามารถ access มาที่ออฟฟิศทำงาน work from home ได้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ท้าทายเพราะว่าก็ไม่งั้นก็ไม่ไม่เริ่มทำสักทีอืมค่ะ
แล้วบทเรียนที่ได้จากการเจอวิกฤตในครั้งนั้นคืออะไรครับ
อืม ก็ถือว่าเรา โชคดีที่เราเจอแบบไม่รุนแรงมาก แล้วก็ยังสามารถปรับตัวได้ทันแล้วมันก็เป็นช่วงสั้นๆแล้วเมืองก็กลับมา สามารถทำงานต่อได้ เอ่อหลังจากที่ ระบาดเยอะๆช่วงแรกๆมีปิดแคมป์ปิดไซต์ไปอันนี้ก็เอ่อเดือดร้อนพอสมควรแต่ว่าพอตั้งตัวได้ เราเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น บางอันเปิดบางอันปิดมันก็ถือว่ากระจายความเสี่ยงไปก็ถือว่า ค่อยๆเรียนรู้สถานการณ์แล้วก็ปรับตัวไปค่ะ
ขอคำแนะนำให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่หน่อยครับ
คิดว่าต้องเป็นเรื่องของการ ปรับตัวอย่างรวดเร็วถ้า อันเดิมที่ว่ามันไม่ work แล้วก็ต้องมองหาสิ่งที่เป็นทางออกอื่นๆอย่างเช่นเรา แต่ก่อนพี่โฟกัสแต่ขายโครงการพอโครงการหยุดปั๊บก็ เดือดร้อนเราก็ต้องหาช่องทางอื่นไปขายออนไลน์ไปขายปลีกมากขึ้น หรือ even ไป explore เอ่อ ธุรกิจใกล้เคียงที่เรามีความรู้ความเข้าใจ อืม
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วการปรับตัวคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะการปรับตัวคือการเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการยืดหยุ่นต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งนั่นเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของธุรกิจของคุณ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามมาจนจบ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วย และหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ